สวัสดีครับ test ก่อนส่งนะครับกับ RicohMatic 225 นะครับ ตัวนี้เป็นงานแก้ของผมนะ ตอนแรก test ไปแล้วแหละ ก็คือตัวกล้องทำงานได้ตามปกติ แต่พอใส่ฟิล์มเอาไปถ่ายจริงเนี่ย มีปัญหาตรงที่ขึ้นไปสักระยะแล้วมันติดนะครับ ก็พอมันติดทีเนี้ยเฟืองมันรูดเลย ก็ตัวนี้มันมีปัญหาเรื่องเฟืองอยู่แล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ก็แก้ไขไปให้แล้ว ทีนี้ผมจะมา test ให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมใส่ฟิล์ม test ไปแล้วนะ ตัวนี้เป็นฟิล์มของโลโม่นะ จะหนากว่าฟิล์มปกติ ผมใช้ตัวนี้เพราะว่า ต้อง ก็คือ จะ test ให้ดูว่า ตัวฟันเฟืองเนี่ย สู้แรงของความหนาของฟิล์มเนี่ยไหวนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดู ผมจะเริ่ม test แล้วนะครับ ตัวนี้มีเนื้อฟิล์มนะ เป็น test นะครับ ถ้ามันมีปัญหาใดๆเนี่ย คือผมแก้ไขไว้ให้แล้ว ก็คือผมจะเอาฟิล์มไปให้ลูกค้าด้วยนะครับ ก็ส่งไปพร้อมกันเลย เพื่อความชัวร์นะครับ ว่ามันไม่มีปัญหาเรื่องนี้แล้ว แต่ ถ้า ในการใช้งานเนี่ย ผมแนะนำให้ ทนุถนอมมันนิดนึง เพราะว่า ตัวกล้องตัวนี้มีปัญหาเรื่องฟันเฟืองนะ ฟันเฟืองมันสึกนะครับ ตามคลิปที่ผมเคยให้ดูไปก่อนหน้านี้นั่นแหละ อ่ะ ทีนี้ ผมจะ ทำการขึ้นฟิล์มแล้ว ตอนนี้อยู่ที่0นะ เวลาจะกดชัตเตอร์ต้องเปิดฝาบนก่อนนะ เป็นระบบของกล้องนะ ทีนี้ขึ้นฟิล์มไปถึงเลข1โอเค เลข1แล้ว ผมกดชัตเตอร์นะครับ ทีนี้ขึ้นฟิล์มต่อไป ฟิล์มที่2หมุนกลับมาที่เดิม กด ต่อไปเป็นเฟรมที่3กด ไม่มีรูดนะครับ แต่ถ้ามันติดเนี่ย ผมไม่แนะนำให้ฝืนขึ้นนะ เพราะว่าเฟืองตัวนี้มันสึกแล้วนะครับ ค่อนข้างจะอ่อนแอ เฟรมที่4นะครับ ต่อไปเป็น5ต่อไปเป็น6ต่อไปเป็น7ต่อไปเป็น เฟรมที่8นะ ขึ้นชัตเตอร์ปุ๊บ หมุนกลับมาที่เดิม 10 11 12 อ่ะโอเคหมดละทีนี้ เฟืองไม่รูดนะครับตอนที่มันรูดเนี่ยมันจะเสียงแตกตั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 กไปเลย แต่อันนี้ไม่รูดนะ แต่ผมเน้นย้ำนะครับว่า เวลาใช้งานอ่ะแนะนำให้ทนุถนอมนิดนึงเพราะว่า ตัวนี้ ฟันเฟืองมันสึกแล้วนะครับ โอเคหมดละ restart กลับไปที่0นะครับ เห็นไหม โอเคนะต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้ค่อนข้างจะล่าช้าหน่อย แล้วก็ผมจะแถม ฟิล์มตัวนี้ไปให้ด้วยนะครับเวลาส่งล้างที่ผมนะ เพราะว่าเป็นฟิล์มสไลด์นะครับฟิล์มสไลด์ เป็นฟิล์มสไลด์หมดอายุครับแต่เก็บไว้ในอุณหภูมิที่โอเคนะ สียัง สวยอยู่ นะครับ โอเคผมขอจบคลิปวิดีโอ test ไว้เท่านี้แล้วกันขอบคุณครับ